สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายวันนี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรา มาเปลี่ยนยางกันเนาะ พอดีช่าง มาถึงแล้วช่างทำงานไวมากเลย มาถึงปุ๊บ ตกลง ยางตัวไหนเสร็จปุ๊บช่างก็ ถอดยางเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จเลย เออ เสร็จเสร็จนี่หมายถึงว่าถอดยางแป๊บเดียวนะฮะเสร็จนี่แล้วก็ เตรียมเตรียมเปลี่ยนยางกันละ ก็อย่างคลิปที่แล้วเนาะที่ผมรีวิวไว้ ยางที่ของเดิมที่เราใช้อยู่เป็นยาง อ่า Dunlop เอ ที สองศูนย์นะครับ เราก็เลยมาที่ร้าน ร้านกูรู ไทยยางนะเออ ตอนนี้ก็ถอดล้อไปละ ช่างก็ กำลังเปลี่ยนยางอยู่ อันนี้ยางของเราก็ถอดมาเปลี่ยนแล้วสามเส้น ออกของเรานะครับสามเส้น อันนี้เป็นยางติดรถ เอ่อ เมื่อกี้คุยกับพี่เขา เจ้าหน้าที่เหมือนกับว่า อันนี้มันจะเป็นยางกึ่งกึ่ง ทางเรียบแล้วก็ยางลุยนะครับ เป็นเป็นยางติดรถ all terrain มาแล้วเส้นที่สี่ของเรา นี่นะฮะ ช่างก็เริ่มทำการเปลี่ยนยางแล้ว เมื่อกี้ออกมาแล้วหนึ่งเส้นอ๋อเส้นที่สองมาแล้ว อันนี้อะไรเปลี่ยนยางแล้วก็มีถ่วงล้อข้างในเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ถ่วงล้อข้างใน ลมนี่เราใช้ลมอะไร
ลมไนโตรเจน
อ่า ลมใช้ไนโตรเจนนะครับ เห็นไหมเอ่ยกำลังถ่วงล้อหมุนติ้วเลย ก็ที่นี่ ราคาดีนะครับที่นี่ ราคาดีเลย พอดีผมติดต่อน้องมิ้นไว้ โอ้โห บริการดีมากเลย เออ ที่อื่น
ค่ะ
ราคาที่อื่นไม่ถูกใจเรามาคุยกับน้องมิ้นได้ ใช่ไหม
ได้
เออ ราคาคุยกันได้เลย เบอร์โทรน้องมิ้นเบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าห้าค่ะสองศูนย์เจ็ดเก้าหกศูนย์เจ็ดค่ะ
เออ นะครับ
ค่ะ
ก็ฝากน้องมิ้นไว้นะครับ ที่ร้านกูรูไทยยาง
ได้
เนาะ อยู่เส้นศรีนครินทร์
ค่ะ
อืม โอ้ ทีมช่างเยอะนะครับ
<laughs>
พอดีวันนี้ วันนี้คนไม่ค่อยมีเลยเนาะ
ใช่
มันเป็นวันทำงานเนาะ ถ้าเสาร์อาทิตย์คงเต็ม
ใช่ค่ะ เยอะค่ะไม่ทัน
อืม แต่ว่าไม่มีมามาแล้วนะครับ <laughs> โผล่มาแล้วหนึ่งคัน มาตอนนี้ช่างก็ ใส่ล้อให้เราแล้วแล้วนะครับ ล้อที่สอง นี่ล้อแรก อันนั้นล้อที่สองครับ ยิงล้อ อันนี้เป็นความรู้จากพี่ช่างนะครับ
ใช่
บอกว่าตรงนี้
จุดที่เบา
เป็นจุดที่เบานะครับ เขาก็จะพยายามให้ตรงกับจุบลงตรงนี้เนาะ สามารถไม่ต้องไม่จำเป็นต้องตรงเป๊ะก็ได้ใช่ปะมีมีระยะเผื่ออยู่ อืม เพราะยังไงยางเราก็ถ่วงให้อยู่แล้ว อ๋อ ก็ ก็มีการ อัด ปัจจัยตอนให้นะครับ อ่ะ เป็นยาง แกรนเตอร์นะครับ พี ที สาม ขนาด สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่ นี่นะฮะ ก็เยื้องได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขา เขาก็ถ่วงล้อให้เราอยู่แล้วนะครับ เรามาดูดอกยางลาย พี ที สาม นะครับ ของยาง Dunlop นี่นะครับ ก็จะเป็นยางแบบ on road เลยนะครับ ดูสภาพยางนะครับ นิ่มนะครับ ก็ยางใหม่เนาะ ยางที่น้องเขาจัดให้มาก็สัปดาห์ที่ ที่สามสิบเก้านะครับ ยางสัปดาห์ที่สามสิบเก้าปี ยี่สิบสองก็ประมาณยางเดือนเก้า ประมาณยางเดือนเก้านะครับ เป็นยางใหม่เลยนะครับ ก็ทางร้านแถมจุบลมให้ด้วยนะครับ นี่เป็นจุบลมสแตนเลสเลย นะ เออเนี่ยได้ของใหม่ ได้ของสวยมาด้วย ประมาณนี้นะครับ โอ้ เสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ มาเปลี่ยนยางที่ร้านนี้ แป๊บเดียว นะ เดี๋ยวไปจ่ายเงิน เดี๋ยวเรามาดูภายในร้านนะครับ โอ้ ดูล้อแม็ก ลายต่างๆนะครับ นี่ สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับ แต่น่าจะออกมืด เพราะว่านี่อ่ะให้สว่างแล้ว นี่นะครับ ลายแม็ก อีกฝั่งก็มีนะครับ อันนี้ก็ โอ้ ตัวนี้สวยครับ ตัวนี้สวยมากเลย อืม ตัวนี้ก็สวย นี่ครับ แม็ก มีเยอะ อืม มีให้เลือกเยอะเลย แต่ในห้องจะมืดนิดนึงนะ นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประกันหลังการขายครับ กับน้องมิ้นกัน อ่ะ
บริการหลังการขายนะคะบ่ายยางฟรีเติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็สลับห่วงล้อฟรีทุกๆหนึ่งหมื่นโลนะคะ ตัวยางก็จะมีประกันโครงสร้างหนึ่งปีหรือว่าสี่หมื่นโลอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แตกเองระเบิดเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาเล่ากันต่อครับ สัมผัสแรก หลังจากที่เราเปลี่ยนยางมานะครับ อาการที่รู้สึกได้หนึ่งเลยรู้สึกว่ารถสูงขึ้นนะครับ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ ไม่ได้วัด แต่รถดูสูงขึ้นนะครับ ที่ชัดเจน สอง พวงมาลัยครับ พวงมาลัยเบาครับ พวงมาลัยเบาขึ้นเฉยเลย ไม่น่าเชื่อ พวงมาลัยเบาขึ้น สาม รถเงียบ เงียบขึ้นครับ ไม่ได้ยินเสียงยางกระทบกับถนนนะ แต่มันจะเป็นเสียงยางกระกระทบกับไอ้ตัวรอยต่อถนนแทน แต่เบา เงียบเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาทดสอบยางกันนะครับ หลังจากที่ได้เปลี่ยนไปแล้วก็ออกจากร้านมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบที่ความเร็วหนึ่งร้อยนะครับ ก็นุ่มครับ แล้วก็เงียบ นุ่มเงียบจริงๆครับ ยางใหม่ ของใหม่มันก็ดีอย่างนี้นะครับ คือรถมันนุ่มที่ยางกับนุ่มที่โช้คนี่ความรู้สึกแตกต่างกันนะครับ รู้สึกสัมผัสได้ เดี๋ยวเรามาลองโค้งตรงนี้นะครับ โค้งนี้นะครับ ความรู้สึกเป็นไง โค้งทางลง นี่นะโอ้รู้สึกว่ามันมันคมขึ้นนะครับ การเข้าโค้งดีขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับยางเดิมเนาะ คือยางมันซับแรงกระแทกได้ดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนะ เหมือนฝนจะตก ถ้าฝนตกเราก็ได้รีวิวตอนฝนตกอีกนะครับ ว่าประสิทธิภาพยางตอนฝนตกเป็นยังไงเนาะเวลาลุยน้ำฝน เป็นแอ่งๆเป็นยังไง แต่โดยรวมดีครับ ดีมากเลย ไอตัวอะไรเตือน เตือนนะครับ เตือนบนถนนเนี่ย ตัวหนอนนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าตัวหนอนหรือเปล่า เป็นสี เตือน เสียงยางเงียบ แทบไม่ได้ยินเลย ได้ยินเสียงเครื่องแล้วก็เสียงลม นิ่งไหมนะครับ เนี่ยครับ เราลองปล่อยมือ ก็ได้อยู่นะครับ พวงมาลัย ไม่สั่น ถามว่า นิ่มจนไม่รู้สึกเลยไหม ก็คือแบบประมาณว่ามันก็ไม่ได้สะท้าน ตัวยางไม่ได้สะท้านเข้ามาที่พวงมาลัยนะครับ แต่ว่า สังเกตได้อีกอย่างคือ กล้องนะครับ กล้องดีๆไปนะครับ ที่ผมใช้งานอยู่เนาะ มันก็ มันก็ยังจับเซ็นเซอร์ได้ว่ามีมีแรงกระแทกอยู่นะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องไว้ที่ เอ่อเซ็นเซอร์ระดับต่ำนะครับ ต่ำสุดละความไวของเซ็นเซอร์ มันก็ยังจับได้ว่ารถมีอาการสั่น นะครับ เวลาขึ้นตัวหนอนเนาะ เป็นบางครั้งนะครับ โอ้โห โอ้ เบรก ก็ โอ้ย ทำไมพี่ โยกแล้วไม่ โยกแล้วไม่หนีออกไปนะครับ ไม่เข้าใจเลย รู้อยู่ว่ามันมีรถข้างหลัง อ่ะ ไปใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามา จับอาการตอนเข้าโค้งอีกครั้งนะครับ มานี่ครับ โอ้ การเข้าโค้งทำได้ดีนะครับ ยางตัวนี้ มา ทำได้ดีเลย โค้งยาวเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ เข้าโค้งได้ดีมากเลยยางตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คกันที่โค้งนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ โค้งเป็นประมาณตัว เอส นะ โค้งขวานะครับ อืด อันนี้โค้งประมาณเกือบเก้าสิบองศานะครับ แล้วก็เป็นทางลงด้วยลาดชันนะครับ ก็รอยต่อของถนนนะครับทำได้ดีเนาะยางเก่ายางใหม่ ที่ความเร็วสูงๆนะครับ นี่นะ ทำได้ดีเลย โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หากใครชอบ ก็ช่วยกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ